มีหอยด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวมาดูกันนะ อันนี้ผมผัดแค่กินหมดนะครับ สวัสดีครับตาตี่กินโชว์ครับ เดี๋ยววันนี้จะทำผัดฉ่าทะเลนะครับ มีหนวดปลาหมึก มีหอยด้วยนะครับ เด็ดแน่นอน ต้องดูเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมกัน มาพร้อมแล้ว ผัดฉ่าทะเล ใส่น้ำมันหน่อยนึง น้ำมันร้อนก็ใส่เลยเรา โอ้โห ผัดให้เหลืองเลยนะครับ นี่เลยใส่ไป เติมน้ำหน่อย ถ้าไม่เติมน้ำนี่มันจะฉุนนะครับ มีหอยกับปลาหมึกนะครับ มีอันนี้ด้วย ระหว่างรอนี่เลย เราก็ปรุงเครื่องของเราไป เคยทำผัดกะเพราไปแล้วนะครับ อันนี้ลองผัดฉ่าผัดอะไรดูบ้าง ใส่ทั้งชูรสทั้งรสดี ไม่อร่อยให้มันรู้ไปดิ ช่วงนี้ผัดอย่างเดียวเรา พริกไทยสดกระชายนะครับ พริกเม็ดใส่เข้าไป ใบมะกรูดฉีกใส่เข้าไป โหสุดยอดแล้ว เนี่ยน้ำแห้งพอดี คลุกคลิกคลุกคลิกนะครับ เดี๋ยว ชิมก่อน ผัดเสร็จแล้วยังไม่ได้ชิมเลย โอ้โห มือโคตรเทพ ไปเดี๋ยวมาดูกันนะอันนี้ผมผัดแค่กินหมดนะครับ มา ถึงวิธีถึงขั้นตอนบรรยายรสชาติแล้วนะครับ จะเด็ดดวงขนาดไหนนะครับมา กินนะสุดยอดอะเครื่องปรุงมันถึงอะ นี่หอยเลยจัดหอยก่อนเลยเรา นุ่มมากครับ พริกไทยนี่เราใส่แค่ให้มันหอมไม่เฉยนะครับ ขอยันไม่กินแล้วครับ โอ้มือสั่นนะ เป็นไรตื่นเต้นแน่เลยหรือขาดเหล้าไม่รู้นะ หอมฉุนดีมากครับ จริงๆซื้อมาเยอะกว่านี้นะแต่ ไม่อยากผัดเยอะเดี๋ยวมันกินไม่หมดนะเดี๋ยวมันเหลือนะครับ ผมก็เลยเอาเท่าที่กินได้เอาเท่าที่กินหมดนะครับ ขาดเค็ม หรือผมกินเค็มนะครับ คนหนึ่งอ่ะกินเค็ม อร่อยว่ะ ของทะเลกินได้กินใหญ่ พริกไทยใส่เพื่อหอมอย่างเดียว ผมไม่กินนะคนอื่นกินได้ก็กินไปเลย มือสั่น เอาแล้วพริกทำงานแล้ว สะท้อนแสง ดูเหงื่อเลยโอ้โห เด็ดดวงจริง ไม่รู้ว่าผัดทะเลหรือผัดแคบหมูแล้วทีนี้ พอกินได้แล้วมันก็อร่อยนะครับของทะเลนะ ใครที่แพ้ก็ผมอยากให้ พยายามกินนะไม่อยากให้พลาดของอร่อยนะครับ มันอร่อยอร่อยหลายอย่างด้วยนะครับทั้งหอยทั้ง ปลาหมึกนะครับปูนี่ผมยังกินไม่ได้ยังแพ้อยู่นะจะพยายามกินนะ เริ่มกินทีละน้อยผมว่าได้อยู่นะ นั่นแหละผมก็เริ่มอย่างนี้ละ กุ้งก็ตัวหนึ่งครึ่งตัว จริงๆครับ กินไม่ได้แล้วมัน เสียชาติเกิด กินของอร่อยไม่ได้เนาะ เราต้องค่อยๆกินไปให้แบบร่างกายมันปรับสภาพได้นะครับ หอย สุดยอดเลย โคตรนุ่มมาก สุดยอด ไม่ต้องบรรยาย แค่นี้ก็รู้แล้วว่าอร่อย ไปเดี๋ยว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับตาตี่กินโชว์คลิปนี้ต้องขออนุญาตจบคลิปแล้วไปทำงานก่อนนะครับ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครอยากให้ทำเมนูอะไรหรือให้กินอะไรก็คอมเมนต์มาเลยนะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับ คลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับตาตี่กินโชว์สวัสดีครับ